And I can't tell you that I'm feeling alright, that I'm feeling alright when you're leaving me behind. And I can't trust you when you're telling me lies, when you're telling me lies, you can't look me in the eyes. And I can't tell you that I'm feeling alright, that I'm feeling alright when you're leaving me behind. And I can't trust you, I can't trust you, I can't.
ค่ะสวัสดีค่ะหมอนกนะคะ แพทย์หญิงอรุณศรีไกรศักดาวัฒน์ จาก Charm Clinic by Dr.Nok ค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งนะคะ เพราะว่าหมอมารับรางวัลใหญ่ค่ะ ปีนี้เราได้รับรางวัลยอดใช้ฟิลเลอร์ top สูงสุดของประเทศเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณคนไข้ทุกคนนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจเลือก Charm Clinic ให้ดูแลอย่างต่อเนื่องมาตลอด 4-5 ปีซ้อนนะคะ รางวัลนี้จะไม่เกิดขึ้นได้เลยนะคะ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนไข้ที่น่ารักของเราทุกๆคนค่ะ เราสัญญานะคะว่าเราจะพัฒนามุ่งมั่น เลือกใช้แต่ผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้กับคนไข้ที่น่ารักของเรานะคะ แล้วก็มีการพัฒนาเทคนิคต่างๆ ให้คนไข้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ มั่นใจใน Charm Clinic ค่ะ The Perfection of Your Imperfection ที่ Charm Clinic by Dr.Nok ค่ะ แล้วมาพบกันนะคะ สาขาใหม่ใช้ไรกว่าเดิมค่ะ แวะมาที่ตึก C Tower ค่ะ ชั้น 2 ใครที่มีปัญหาเรื่อง ผิวสิวฝ้ากระปรับรูปหน้านะคะ Charm Clinic ค่ะ
Look me in the eyes, in my head, it starts to beating black and blue. And I hope that I could get the best of you.